สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมคอมมิกนะครับจาก Channel Cominc Tube และ Vocabulary Tanoshimimashou อี พี นี้นะครับ เราจะมาพูดกันต่อจาก อี พี ที่แล้วกันเลย อี พี ที่แล้วนะครับ เราพูดถึงการนับวันทั้ง เจ็ด วันเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ส่วน อี พี นี้นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการเรียกเดือนทั้ง สิบสอง เดือนเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งการเรียกเดือนในภาษาญี่ปุ่นนะครับ ผมต้องขอบอกเลยว่ามันเป็นการเรียกที่ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว เพราะว่าการเรียกเดือนในภาษาญี่ปุ่นนะครับ ไม่มีชื่อเฉพาะเหมือนภาษาอื่นนะครับ เช่น ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับผม อย่างภาษาไทยเนี่ยอาจก็จะมีมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษา ภาษาอังกฤษก็จะมี April May อะไรแบบนี้นะครับผม ส่วนภาษาญี่ปุ่นนะครับ การเรียกเดือนจะเปรียบเสมือนการนับเดือนซะมากกว่า ใครที่มีพื้นฐานในการนับเลขภาษาญี่ปุ่นนะครับ การนับเดือนในภาษาญี่ปุ่นก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายนะครับ ท่องจำไม่ยากแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ โอเค เกริ่นมาพอสมควรนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปฟังการนับเดือนในภาษาญี่ปุ่นกันเลย อิจิกัตสึ อิจิกัตสึ มกราคม นิกัตสึ นิกัตสึ กุมภาพันธ์ ซังกัตสึ ซังกัตสึ มีนาคม ชิกัตสึ ชิกัตสึ เมษายน โกกัตสึ โกกัตสึ พฤษภาคม โรคุกัตสึ โรคุกัตสึ มิถุนายน ชิจิกัตสึ ชิจิกัตสึ กรกฎาคม ฮาจิกัตสึ ฮาจิกัตสึ สิงหาคม คุกัตสึ คุกัตสึ กันยายน จูกัตสึ จูกัตสึ ตุลาคม จุยจิกัตสึ จุยจิกัตสึ พฤศจิกายน และเดือนสุดท้ายนะครับ จูนิกัตสึ จูนิกัตสึ ธันวาคม ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการนับเดือนในภาษาญี่ปุ่นนะครับผมก็อย่างที่ผมพูดไปเลย การนับเดือนจะนับค่อนข้างง่ายในภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าเหมือนกับการนับจำนวนซะมากกว่า ใครที่มีพื้นฐานในการนับเลขก็อาจจะคุ้นเคยดีนะครับ แค่เอาตัวคันจิที่บอกเลขเนี่ยมาผสมกับคำว่าเดือน ก็เท่ากับว่าเป็นเดือนนั้นแล้ว อย่างเช่น อิจิกัตสึที่แปลว่ามกราคม ตัวคันจิมันก็จะแปลได้ว่าเดือนที่หนึ่ง ส่วนนิกัตสึกุมภาพันธ์ก็เป็นเดือนที่สองซังกัตสึก็เป็นเดือนที่สามก็เทียบว่ามกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคมได้เลยนะครับผม ก็ถือว่าท่องจำไม่ยากนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Cominc Tube ด้วยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร ผมจะมาแชร์คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องอะไร รอติดตามชมกันได้นะครับ คลิปหน้าสำหรับ Vocabulary Tanoshimimashou บ๊ายบาย สวัสดีครับ มาตาเน่。